Take me to the place I used to run. Remember the house where I was born. But baby, you don't know me.
สวัสดีค่ะ อากาศเริ่มหนาว ดูแลตัวเองกันด้วยนะคะ คลิปนี้แอดก็นำข้อมูลแนวทางจากหวยทำมือมาฝากค่ะ ก็เป็นข้อมูลเลขเด็ดเดินดี มาดูเจ้าแรกนะคะ @มิสเตอร์บอลมีผลงานเข้าติดต่อกันที่แอดนำมาแสดงนี่3งวดนะคะ สังเกตนะคะว่าเลขจะเข้าล่างมากกว่านะคะ งวดนี้ 16 พฤศจิกายน 183 184 185 193 195 105 2 ตัวตามภาพนะคะ ข้อมูลที่2 @แพนแพน พารวย 189 089 16 19 86 89 3 ชุดปลดหนี้ 4 @อยากเห็นคนถูกหวย! ชุดบนตรงล่างตรง เดี๋ยวแอดไปสรุปให้เลยนะคะ ว่ามีเลขชนกันบ้างหรือไม่ สรุปให้แล้วนะคะ มีเลขชน 16 47 98 58 86 สรุปเลขชนของงวดที่แล้วของช่องแอดนี่ก็เข้าหลายใบนะคะ แอดก็หยิบมาใบสุดท้ายตามภาพเลยค่ะ วันนี้ขอขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมค่ะ พบกันใหม่ในคลิปต่อไป สวัสดีค่ะ